Chasing relentlessly, still fighting, I don't know why. If our love is tragedy, why are you my remedy?
มาแล้วเราวิ่งกัน เอ้ย เราจะเปลี่ยนแนวกันบ้าง
ไอ้เหี้ยไม่โดน
เฮ้ย
ว่าด่านหานี่สัตว์เลย
ด่านอะไรนิทานมั้ง ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เคยเล่นเหมือนกัน โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตายแล้วตายแล้วโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเหี้ยโดนชนไอ้เหี้ย
แรงอันนี้เขาเยอะกว่ามั้ง
ห่วย
เอ้ยโอ้ยกูว่าแล้วต้องตกตรงนี้ นั่นไงกูว่าแล้วต้องตก
ไอ้สัตว์เอ้ย
อะไรวะ เฮ้ยน่ะ โอ้
เฮ้ย น็อต
ฮะ หมีหมีหมีนี่หมี อย่าเหนื่อยนะอย่าเหนื่อยนะนั่นไงว่าแล้วต้องตก โอ้เฮ้ยกลับมาก่อน โอ้ย ตกเด็ดขาด แรงหมดว่ะ อะไรวะอ๋อ โอ้ยแรงหมด โอเค ผ่านเอ้าเฮ้ยไปถึงได้ยังไงวะโอ๊ก อะไรแล้ว อ๋อ โอ้ย อะไรวะ กดเลยหำ
กดทำแม่
เออ
ยังไม่ได้ไมค์ใหม่เนี่ยไอ้สัส
ไปไปอืม
ด่านอะไรวะอ๋อด่านนี้
ขี่เมาไง ไอ้เหี้ยแตก
ด่าน ด่านเอ้ยเฮียใครเหยียบหัวกู
โอ้ยต่ำโอ้โหย้
โอ ยเฮียแม่งโดนตำ
ต่ำมันต่ำ มันแรงก็จะเอ้ยเอ้ย
โอ้ยเฮีย ไอ้เฮียแม่งตำกันแล้วแม่งโดดขึ้น
เอ้ยต่ำเว้ย
โดดขึ้นหัวไอ้เฮีย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อะไรวะต่ำ อยากกินตำสงสัยอยากกินตำหมกหุง อยากกินเหรอฮะเห็นอ่ะน่าน่าน่าตำอีกแล้ว โอ้ย เอาตำตำ ไอ้
มีแต่เล่นเป็นทีมมันเนี่ย
ว่านะ เออเล่นเป็นทีมอันนี้
แบบเดี่ยวไม่มีเหรอ ใครนำวะทีมแดงวะ
ทีมฟ้า
โอ้ยเฮียตกไอสัตว์เหี้ยเค
โอ้ยมันขึ้นตรงนี้แล้วว่ะ
เฮียอยู่อันดับสุดท้ายพ่อมึงรอก่อน ทุกคน
โอ้ยอย่าตก
รอกูเอ้ยเหี้ยเค
โอ้ย ไม่ได้เล่นมานานแล้ว
โอ้ยตก
โอ้ยเกือบเกือบ
มึงพากูเล่นด่านเลยเนี่ยเฮียน็อต
ผมบอกว่าเล่นเล่นได้ไหมกูถามมึงอยู่
<laughs> แต่ก่อนกูเล่นได้เดี๋ยวนี้กูไม่เล่นด่านเนี่ย ไปดิไป
กูยังกูยังไม่ถนัดเลยตรงไอ้ช่องเล็กๆอ่ะ
กูยังตกเรื่อยๆเนี่ยเฮีย ไอสัตว์เอ้ยอ๋อดิบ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 มัน
อืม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 
เฮียไอพวกโง่ยี่แม่งยิ่งมาโกรธตรงนี้ยิ่งตายหาเร็ว
เออใช่ไอ้ไอ้โกรธตรงนั้นโกรธตรงอื่นไม่โกรธนะ
ไอ้กูอยู่ทีมอะไรวะเนี่ยอยู่ทีมแดงใช่ไหม
เอออยู่ทีมกับกูเนี่ย
น้ำเงินแม่งนำไปนู่นเลยเฮีย โอ้ยกูออกได้ไหมเนี่ยไอสัตว์ผ่านไม่ได้ที โอ้ยไอ้เหี้ยไปไม่ได้เลย วนไปไปไปเลยจะลาจะลาแล้วโอ้โหนิดเดียวไอ้เหี้ยเค ทีมกูอยู่อันดับสุดท้าย
โอ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย ตายห่าแล้ว
โอ้
ไม่ได้เล่นมานานเลย ยากกว่าเดิมอีก
ดรหวยหัวเคล โอ้ยนิดเดียวเอง ได้แล้วเว้ย
ได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
มึงต้องฝึกเว้ยตรงไอ้เล็กๆอ่ะ
แต่ก่อนกูเล่นได้อยู่เดี๋ยวนี้เล่นไม่ได้แล้ว
กูยังหล่นเลยแต่ก่อนครั้งเดียวกูไม่หล่นเลย
ไปครับไปแล้วจังหวะนี้โอ้โหแปลงร่าง แล้วทำไมกูได้มาเล่นตัวนี้วะเนี่ย
โอ้ยสัตว์แตกอีกแล้ว แตกตลอดเลยอะไรวะ ตายแล้ว ว่าสีฟ้าชนะแน่ๆเลย
จะเหลือที่อะไรล่ะ หวานไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วเออตกตรงนี้นี่ขึ้นไม่ได้ด้วย
เอ้ย
ไม่ตัวกูโกรธนานจังวะน็อต
อ่ะ โอ้ยตายตาย น่าจะเล่นเดี่ยวเว้ย นั่นไงว่าแล้ว
มีเข้าชัยเหรอเหี้ย
อือหือ นั่นไงว่า โอ้ยแป๊กตลอดเลยอ่ะโอ้ยตายแล้ว เออแพ้
ตัวมึงตกร่องเลยครับ มึงจะพากูมาเล่นอีกนะด่านเหี้ยเนี่ย
แพ้ <laughs> ไม่เล่นอีกแล้ว
ไอ้แสบ
โอ้ มา จะค้างอีกไหมไม่ค้างนะ <coughs> มาแล้วโอ๊ก
อยู่ในเต็มอยู่
มังกรมึงจะพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้ย มาเร็วๆด้วยโอ๊ก
ไม่
เฮ้ยกู
เฮ้ยทำไมมัน
เฮ้ยลืมเอาอ่ะ ลืมเอาลูกอ่ะ
อ้าว กูลืม
เฮ้ยตายห่าแล้วกลับไปเอาก่อน เฮ้ยเฮ้ยลืมเอาลูก
เหี้ยเฮ้ย้
ตายห่าแล ว
ไอติมจะละลายหมดไอ้เหี้ย
เฮ้ยแดกไอติมไปด้วยแล้วก็เล่นด่านนี้มาไปด้วย
อืม
โอ้แป้งอีกแล้วอะไรวะ โอ้มาตีมังกรดิ อุ้ย
เจอกูมังกรเหี้ย เอ้าลงมา ไม่ได้ทำอะไรเนี่ย
ตีมังกร ปลดมังกรให้มันเป็นคนดีอ่ะ
ปล่อยมันเป็นคนชั่วแหละ
<laughs> เฮ้ย
ไอ้ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยแดกน้ำแข็งแล้วแดกน้ำแข็งโอ้ยเกือบเกือบ ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กูยืนดูให้มึงตีแล้วกัน
เขาไปแล้วเนี่ย
อ๋อแตก ใครอยู่ที่สุดท้ายวะ
อะไรอะไรสุดเกียนอะไรทุกอย่างโอ้ยอ๋อ
ทำอะไรวะ
นั่นไง วิ่งไปวิ่งไป เฮ้ยกูวิ่งวนน้ำได้วะกวนตีน อ๋อเป็นมันเป็นของแต่ละตัวเหรอ
ไม่รู้
ยูกิมันวิ่งบนน้ำได้ อันนี้เอาปลาเอาปลา
เอาปลามันกิน
เอาปลาเออมั้ง
แล้วชนมัน
เนี่ยปลดปลดมันให้มัน หายชั่วเร็ว มันกำลังแดกอยู่ตอนนี้ ปล่อยปลาไป มาแดกดิแดกอ่ะ อ่าปลดปลาปลดปลาไอ้ปลด จากมนต์ดำฮะ
โอ้ย
เก็บปลาเก็บปลา ปลาอะไรวะปลาปลาแบบโคตรนะเนี่ย
ปลาปู
โอ้โห
ปลาขับค้าง เชื่อกูไม่ใช่ว่าตก เออวายดีไป กูยืนดู
กูว่ารู้สึกว่าทีมนี้สามัคคีสุดแล้วเท่าที่กูเล่นมา เนี่ยมันไม่ต้องมีให้คนอยู่เหยียบแป้นด้วยถ้าไม่ โอ้ยคนสุดท้าย
โน่นทำเหี้ยวะ
เออ มาดิวะ เอาเลยเหรอ
ส่วนวิ่งถอยหลังไปเรื่อย
รอ เร็วๆดิวะโอ้ มันทำมะเขืออะไรของมันอยู่
คนตีน นี่กูออกแม่งเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยบักหานี่เนี่ย ไปดิวะ เออเพื่อจะไปได้อ๋อ น่ะน่ะมันวิ่งกลับ เออช่างมัน โอ้ยเผื่อจะมาได้
ล่อไปร้อยวิไอ้เหี้ย
เออ ให้ทำอะไรวะ ให้ตำใช่ไหม ปลดมันจากปลดปลดมันดีไอสัตว์ไม่มีคนปลดมันโอ้ แข็งอีก แข็งอะไรนักหนา โอ้กระตุกเลย โอเค เหลือกี่ตัววะโอ้โหดูเผื่อมันจะมาจนร้อยแล้วเนี่ย อ่ะผ่านแล้วผ่านแล้ว โอ้ยโอ้ย เอ ได้ยังวะ ได้เหรอ เฮ้ยนี่แหละโอ๊ก ด่านสุดท้ายแล้วเนี่ย จะชนะไหมนี่ มังกร เอ้ยกระโดดลงได้ไหมวะ ไม่น่าได้ฮะ โอ้โหเอ้ยนั่นไงไงว่าแล้ว ไม่กล้าลงไปกลัวตาย โอเคเรามาเยี่ยมพิพิธภัณฑ์ ลงเลยดีกว่า หมาป่าต้องฟูเอ้ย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 ฮะ
วัด กูตายโดนไฟแดง
กูเสียวตายนี่
กูลืมว่ามันมี
อุ้ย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 
กูลืมว่ามันมีแบบนี้ไอ้เหี้ย
เสียวอ่ะ
ตายห่าเลย
เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย หยุดก่อนหยุดก่อน คือตอนนี้ไม่อยากไม่อยากได้โกรธนะอยากได้แต่แรงมัน อุ้ยอุ้ย โกรธหายโกรธดีวะ เออ เออ เออเออ เออ เลือดมันเหลือเท่าไหร่เลยวะ โอ้โหเหลือตั้งเยอะอะ
โอ้ ยมึงรีบชนมันเซ่กู เว้ย
เออมันทำอะไรวะมันทำอะไรวะ
ทุกอย่างโดนได้ยกยกเว้นเวลามันพ่นไฟ
พ่นไฟแล้ว ไฟตายใช่ไหม
เออไฟโดนแล้วตาย ดูตัวกูดิลอยกลางอากาศ
โอ้ย โอ้โห ตายเร็วๆดีวะ กูยังมองตัวกูเลยแบบไม่รู้มันไปไหนนะมันวิ่งไปมั่วซั่วเลย โอ้ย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  เฮ้ย เอา ทำไมกูโดนหน้าแล้วมันกลับมาวะ
อ๋อ ถ้าโดนหน้ามันเด้งกลับมางั้น
เอ้ยยังเว้ยยังเว้ยเสียว
อุ้ยมาครับ
เหลือเหลือใครบ้างเนี่ย
เดี๋ยว
โอ้ยเหลือสามคนเอง ไอ้บ้า จะชนะไหมเนี่ย โอ้โหมันพ่นพ่นควายม่วงไอ้ควันม่วง โอ้ โอ้ได้ไง เรียบร้อย
เอามึงตายเหรอ
เออโดนโดนไอ้อุกกาบาตนั่นแหละ มันโดนได้แล้วเพราะมันโหดขึ้นแล้วไง ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเนี่ย
ถ้าหลอดแดงหมดนี่ชนะไหมวะ
ไม่หลอดแดงคือความเหนื่อยของไอ้มังกรมั้ง มันจะนอนลงไปแต่ไอ้หลอดดำอ่ะเลือดมัน
แพ้แล้วไอ้เหี้ยไม่ทันแล้ว
แพ้แพ้เหลือสองคนเอง ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์คำติชมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ไปแล้ว